ครับ สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้นะสนุกกับคุณครูวัฒนชาตินะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการใช้ใบงานนะครับ ซึ่งจะมีลิงก์ส่งให้ในแต่ละครั้ง ซึ่งแต่ละลิงก์นะครับ การเข้าไปเล่นเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้เป็น worksheet ตัวหนึ่งนะครับ หลังจากกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วจะพบกับหน้าตาแบบนี้นะครับ อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องพิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อสามารถขยายได้นะครับ ขยายได้ พิมพ์ชื่อนะครับ สมมติชื่อ เด็กหญิง สมหญิง จริงๆนะ ชั้น สมหญิงอยู่ห้องป 1/3 เลขที่ 50 เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับตัวอย่างแบบฝึกหัดนี้เป็นการ ลากวางนะครับครูจะทำให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับ ถามว่าอันไหนคือเสื้อผ้าบ้างนะครับ อันไหนนะครูลองอันนี้นะครับครูลากเล็บลากไปวางปึ๊บ มันจะอยู่นะครับ เราก็จะหายไป ทำจนครบนะครับทำจนครบ แล้วก็กดปุ่ม finish หลังจากกดปุ่ม finish นะครับ มันจะถามให้ใส่ชื่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ชื่อเดิมนะครับ เด็กหญิง สม หญิง จริง จริง นะ เสร็จแล้วนะครับ มาพิมพ์ชื่อเสร็จเรียบร้อย พิมพ์แค่นี้นะครับ พอ เราก็กดปุ่ม send เพื่อทำการส่ง ระบบก็จะบอกว่า ส่งให้คุณครูแล้ว โชคดีนะ